JZB Studio Presents มหากาพย์ The Dictator เผด็จการอาลาดีนในประเทศวาเดีย ซึ่งเป็นประเทศที่ถูกปกครองด้วยระบบเผด็จการ มีเจ้าชายองค์หนึ่งครับ ได้ถือกำเนิดขึ้นมา แต่ต้องอาภัพครับเพราะแม่งตายหลังจากคลอดเสร็จ วันเวลาได้ผ่านไปครับ เจ้าชายอาลาดีนได้เติบโตขึ้น และขึ้นเป็นผู้นำสูงสุดของประเทศวาเดีย ด้วยการขายน้ำมันเนี่ยทำให้อาลาดีนกลายเป็นบุคคลที่ร่ำรวยครับ เขาได้จัดกีฬาโอลิมปิกของเขาขึ้นเองครับ ซึ่งเขาเนี่ยสามารถกวาดเหรียญทองไปถึง สิบสี่ เหรียญเลยทีเดียว ไม่ใช่ว่าเล่นเก่งอะไรนะครับ มันอาศัยว่าเป็นเจ้าของงานครับ โกงสารพัดโกงครับ อาลาดีนเนี่ยถูกกล่าวหาครับว่าเป็นพวกไร้การศึกษา โง่แต่อยากเสือกบริหารประเทศ มีเซลล์สมองทั้งหมด แปดหมื่นสี่พัน เซลล์ครับผม เขาก็เลยสั่งให้เปลี่ยนคำศัพท์ในประเทศวาเดียมากกว่า สามร้อย คำ เป็นคำว่าอาราดีน เออหมออยากบอกว่าคุณป่วยเป็นโรคอาราดีนนะ <laughs> โรคเชี่ยเลยว่าอาลาดีน หนังเรื่องนี้อย่าคิดอะไรกับมันเยอะครับ เพราะไม่ค่อยมีสาระเลย อาราดีนได้ขึ้นปราศัยต่อหน้าประชาชีของเขาครับ แล้วบอกว่าเขาเนี่ยจะพัฒนายูเรเนียม ไอยูเรเนียมเนี่ยมันก็คืออาวุธนิวเคลียร์เลยครับ พูดแบบเข้าใจง่ายๆ และดูสภาพนิวเคลียร์ของท่านผู้นำอาลาดีนสิครับ นิวเคลียร์หรือนิ้วกุดวะเนี่ยบั้งไฟพญานาคยังน่ากลัวกว่าอีก ย้อนไปสองปีก่อน อาลาดีนได้สั่งประหารผู้เชี่ยวชาญระเบิดนิวเคลียร์คนหนึ่งครับ ชายคนนั้นมีชื่อว่านาดาวครับ นาดาวเนี่ยทำจรวดหัวทู่ให้อาลาดีนครับทำให้อาลาดีนเนี่ยไม่พอใจ กูต้องการหัวแหลม หัวทู่มันเหมือนประหลัดขิก ถ้าเอาไปยิงใส่ใคร คนก็จะคิดว่า เฮ้ย ใครยิงดุนเหล็กยักษ์ใส่ประเทศกูวะ นาดาวเนี่ยก็เถียงท่านผู้นำครับ หัวทู่หัวแหลมมันก็คือระเบิดเหมือนกัน แถมยังตอบกับอาลาดีนด้วยว่าท่านน่ะดูการ์ตูนเยอะไปทำให้อาลาดีนเนี่ยไม่พอใจครับ บอกให้บล็อกเคอรี่เนี่ยเอาไอ้นาดาวไปเก็บ คืออาลาดีนก็เป็นคนแบบนี้แหละครับ เวลาไม่พอใจอะไรหรือหงุดหงิดใครเนี่ยจะสั่งเก็บสั่งฆ่าลูกเดียว หลังจากทัวร์เยี่ยมชมนิวเคลียร์เสร็จแล้วเนี่ยอาลาดีนก็กลับมาที่วังครับก่อนจะถูกยิงตาย แต่ที่ตายไม่ใช่ตัวจริงนะครับ เป็นตัวปลอม โดนยิงกระบาลแบบนั้นใครเห็นใครก็คิดว่าตายใช่ไหม แต่สำหรับอาราดีนเนี่ยมันคิดว่าไอ้เฮียเนี่ยยังไม่ตายครับผม และอาราดีนก็ไม่พอใจครับที่ศพตัวปลอมเนี่ยมองหน้าเขาสั่งให้ทหารเนี่ยเอาไอ้ศพนี้ไปประหารก่อนจะบอกให้หาตัวปลอมตัวใหม่มาครับ ในคืนนั้นครับอาราดีนก็ทำการปี้เมแกนฟ็อกครับ หลังจากเสร็จกิจเนี่ยก็มีการถ่ายรูปเซลฟี่ครับผม คนส่วนใหญ่เนี่ยเขาชอบสะสมของเล่นสะสม figure ใช่ไหม แต่อาราดีนเนี่ยชอบสะสมรูปเหล่าเซเลบหรือคนดังครับที่เขาเคยปี้แปะไว้ที่กำแพง โอ้โห แม่งทำเป็นหอเกียรติยศเลย จริงอยู่ครับที่อาราดีนเป็นคนที่มีอำนาจและร่ำรวยล้นฟ้า แต่ลึกๆแล้วเนี่ยเขาก็มีความรู้สึกเหงาครับผม จากนั้นครับข่าวสดก็ได้รายงานว่าสภาความมั่นคงแห่งชาติลงมติ ให้กองทัพอากาศเตรียมโจมตีประเทศวาเดีย เพราะอาราดีนไม่ยอมไปคุยครับเรื่องระเบิดนิวเคลียร์ ซึ่งลุงของเขานะครับเป็นคนมาแจ้งข่าวนี้ให้ตัวเขาทราบในขณะที่ตัวเขากำลังเล่นเกมอยู่นั่นเอง พอรู้ข่าวอาลาดีนก็รีบบินไปที่อเมริกาเลยครับผมโดยมีประชาชนมาให้การต้อนรับอย่างอบอุ่นครับผมตะโกนเชียร์ตลอดทั้งทางครับ I hear two I hear two พอมาถึงโรงแรมครับนอนได้ไม่ถึงคืนอาลาดีนก็ถูกลักพาตัวไปครับโดยคนที่ลักพาตัวเขาไปเนี่ยคือหัวหน้ารักษาความปลอดภัยครับซึ่งชายคนนี้ครับถูกจ้างโดยลุงแท้ๆของอาลาดีนครับให้มาทำการลักพาตัวอาลาดีนและก็ทำการฆ่าไหนๆจะฆ่าท่านผู้นำทั้งทีแล้วเนี่ยมันก็อยากจะเล่นสนุกหน่อยใช่ไหมล่ะพี่แกก็หยิบเอาอาวุธนู่นนี่นั่นครับมาขู่อาลาดีนกะจะทำให้ท่านผู้นำรู้สึกกลัวตายแต่อาลาดีนเนี่ยไม่ได้รู้สึกกลัวแม้แต่นิดเดียวเลยครับผมแถมยังพูดจากวนตีนกลับด้วยครับของแบบนี้ประเทศกูก็มีสุดท้ายครับพี่แกก็เลยจับโกนเขาแม่งซะเลยครับผมสำหรับอาลาดีนแล้วนะครับเขาเนี่ยสำคัญยิ่งกว่ากระเจียวซะอีกโดนขู่นู่นนี่นั่นไม่กลัวไม่เสียใจครับแต่เห็นเขาตัวเองถูกไฟ burn เนี่ยร้องไห้จะเป็นจะตายไอคนจุดไฟแม่งก็โคตรไฟเลยครับไม่รู้ทำอีท่าไหนไฟแม่งลามตัวเองจนตายอาลาดีนสามารถหนีออกมาได้ครับก่อนที่จะไปขโมยชุดของขอทานหลังจากได้ชุดขอทานมาแล้วอาลาดีนก็พยายามครับที่จะเข้าไปในขบวนรถของเขาแต่ก็เห็นตัวปลอมคนใหม่ของเขาครับกับลุงกำลังสวมรอยอยู่อาลาดีนตัวจริงก็เลยรู้ทันทีครับว่าทั้งหมดเนี่ยมันเป็นแผนของลุงเขาครับก็เลยโวยวายครับผมเขาไม่ใช่ผู้นำตัวจริงเขาไม่ใช่ผู้นำตัวจริงจนม็อบแถวๆนั้นเนี่ยได้ยินอาลาดีนพูดครับก็เลยพูดตามกันไปไปมาๆครับกลายเป็นแกนนำด่าตัวเองซะงั้นคือไอ้ตัวปลอมเนี่ยมันจะออกแนวเออเออไม่เต็มหน่อยนะครับคือเดินเข้าไปในสภาเนี่ยแกยังเดินเลยผ่านโพเดียมเลยครับเดินล้มหัวทิ่มบ้างไหนจะเยี่ยวในสภาแล้วแดกให้ประชาชนดูคนอื่นที่เห็นแม่งก็ตีความคิดครับว่าอาลาดีนเนี่ยทำไปเพราะเป็นการดูถูกพวกเขาอยู่ก่อนที่อาลาดีนตัวปลอมจะประกาศนะครับว่า
ต่อไปนี้ประเทศวาเดียจะไม่ใช่ระบบเผด็จการแล้ว เราจะเป็นระบบประชาธิปไตย
คนในประเทศวาเดียที่ดูถ่ายทอดสดก็เฮลั่นกันสิครับในที่สุดกูก็เป็นประชาธิปไตย yes แม่งเอ้ยแค่ในหนังแต่เดี๋ยวก่อนครับมันไม่ได้สวยหรูอย่างที่คิดนะมันเป็นแผนการทั้งหมดของลุงของอาลาดีนคือไอ้ลุงเนี่ยมันต้องการที่จะขายน้ำมันในวาเดียให้กับประเทศต่างๆครับแล้วจะเก็บ สามสิบเปอร์เซ็นต์ เข้ากระเป๋าตัวเองคือกะจะรวยคนเดียวครับโดยไม่สนใจเลยว่าตรงจุดที่ขายน้ำมันน่ะจะมีคนอาศัยอยู่ไหมอาลาดีนตัวจริงครับเมื่อเห็นตัวปลอมเนี่ยประกาศแบบนั้นเนี่ยก็ไม่พอใจเข้าไปใหญ่ครับวิ่งเข้าไปสดกับปืนฉีดน้ำครับผมมึงยิงเขาทำไมเออเขาไม่มีอะไรเลยมึงก็ยังกล้ายิงนะจากนั้นก็เกิดการปะทะขึ้นครับระหว่างม็อบกับฝูงตำรวจวุ่นวายไปหมดครับผมอาลาดีนได้ถูกโซอี้ครับพาออกมาจากเหตุการณ์ในนั้นโซอี้เนี่ยเป็นคนที่เกลียดอาลาดีนม มากๆครับแต่ไม่รู้ครับว่าไอตัวที่นั่งมากับเธอเนี่ยเป็นอาราดีนตัวจริงอาราดีนก็ต้องโกหกครับว่าตัวเองเนี่ยชื่อเอริสันเบอร์เกอร์คือแท้ไงไม่รู้ว่าแม่งจะตั้งชื่ออะไรชำเลืองไปเห็นร้านเบอร์เกอร์กูก็เอาร้านเบอร์เกอร์นี่แหละมาตั้งชื่อเป็นนามสกุลและนี่ก็คือที่มาของชื่อเอริสันเบอร์เกอร์โซอี้พาเบอร์เกอร์ครับมาที่ร้านของเธอซึ่งร้านเธอเนี่ยขายของเกี่ยวกับพวกมังสวิรัตินะครับโซอี้เนี่ยเข้าใจว่าเบอร์เกอร์เป็นผู้ลี้ภัยทางการเมืองไม่มีงานทำเลยอยากจะช่วยให้เขาเนี่ยได้ทำงานที่นี่ครับแต่แม่งก็ปฏิเสธครับแถมยังกวนตีนคนในร้านไปทั่วจนโซอี้ต้องเข้ามาเตือนครับเรื่องการใช้คำพูดแต่เบอร์เกอร์มันก็ไม่ได้ฟังคำเตือนของโซอี้เลยครับมัวแต่โฟกัสขนรักแร้ของเธออือหือใครดูอยู่แล้วกินข้าวนะบอกเลยว่าอร่อยเบอร์เกอร์เนี่ยมันก็ปฏิเสธงานครับด่าโซอี้แล้วก็ออกไปจากร้านตัดไปที่ฝั่งลุงครับที่เห็นข่าวไฟไหม้โกดังก็เลยคิดว่าอาราดีนเนี่ยตายแล้วก็เลยพาเบอร์ตองชั้นดีทั้งหมดสี่คนครับมาให้ไอตัวปลอมเนี่ยกระทุยขมิบกระฟันตะรึกกระออกออกแต่ไอติงตองเนี่ยมันไม่รู้เรื่องเหี้ยอะไรหรอกครับถีบหน้าผู้หญิงเฉยกลายเป็นว่าคืนนั้นก็ไม่ได้มีอะไรครับทางด้านอาลาดีนตัวจริงตอนนี้ก็ว้าเหว่ครับจะกลับเข้าไปโรงแรมเนี่ยก็ไปไม่ได้ไม่มีที่นอนไม่มีข้าวกินขนาดเขาเนี่ยก็ยังไม่เหลือเลยแต่แล้วสายตาของเขาก็ไปสะดุดอยู่ที่ชายคนหนึ่งครับและชายคนนั้นก็คือนาดาวนั่นเองครับคนที่เคยทำจรวดให้อาลาดีนและก็เคยถูกสั่งฆ่าไปแล้วอาลาดีนก็เลยสะกดรอยตามนาดาวเข้าไปในร้านอาหารครับซึ่งเป็นร้านที่เกลียดอาลาดีนแบบเข้าเส้นครับผมที่สำคัญครับทุกคนที่นั่งอยู่ในร้านอาหารนี้ล้วนแต่เป็นคนที่เคยถูกอาลาดีนสั่งตัดหัวครับจะหนีก็ไม่ได้ครับเพราะตอนนี้เขาถูกสงสัยว่าเป็นอาลาดีนที่ไม่มีเขาเกือบโดนตัดหัวในร้านแล้วครับดีที่นาดาวเข้ามาช่วยเอาไว้อาลาดีนขอให้นาดาวครับช่วยให้เขากลับไปครองอำนาจเหมือนเดิมแต่นาดาวเนี่ยก็ไม่ค่อยอยากเอาด้วยครับเพราะตอนนี้เขามีชีวิตที่ดีแล้วนาดาวบอกว่าเขาเป็นช่างซ่อมคอมหน้าที่หลักๆของเขาเนี่ยก็คือนั่งเช็ดน้ำว่าวของลูกค้าที่ทำคอมเสียเออกูเอาก็ได้แต่มีข้อแม้ว่าท่านต้องคืนตำแหน่งหัวหน้าวิจัยนิวเคลียร์ให้กับผมและท่านต้องให้ผมสร้างจรวดหัวทู่อาราดินไม่มีทางเลือกครับเลยยอมตกลงในวันต่อมาครับอาราดีนตัวปลอมในตอนนี้กลายเป็นที่ชื่นชอบของทุกคนไปแล้วครับอาราดีนตัวจริงและนาดาวเนี่ยได้เข้ามาสังเกตการณ์นะครับแผนการของอาราดีนและนาดาวเนี่ยก็คือการยกเลิกสัญญาที่จะทำให้ประเทศวาเดียเป็นประชาธิปไตยครับในวันลงนามที่จะมาถึงเนี่ยอาราดีนตัวจริงต้องแอบเข้าไปในโรงแรมครับผมเพื่อทำการสังหารตัวปลอมและทำการฉีกร่างกฎหมายไม่เซ็นสัญญาแต่หลังจากที่พวกเขาสังเกตการเนี่ยการที่จะเข้าโรงแรมมันไม่ใช่เรื่องง่ายการที่จะเข้าโรงแรมที่จัดงานลงนามได้น่ะต้องมีบัตรผ่านและสายตาของอาราดีนในตอนนั้นเนี่ยก็มองไปเห็นโซอี้ครับที่เพิ่งออกมาหลังจากตกลงเรื่องจัดเลี้ยงในงานได้นาดาวเนี่ยก็เลยบอกให้อาราดีนไปขอโทษเธอและทำงานกับเธอซะเพราะนั่นเป็นทางเดียวที่เราจะทำตามแผนได้สำเร็จอาราดีนก็เลยต้องจำใจไปขอโทษโซอี้ครับและเขาก็ได้ทำงานในร้านเธอทำงานดีมากครับผม ถ้าเกิดมีรางวัลพนักงานยอดเยี่ยมเนี่ยควรยกให้อาราดีนครับไม่ใช่สิแอริสันเบอร์เกอร์ตบหน้าลูกค้าเพราะสั่งอาหารเยอะไปกูจำเมนูไม่ได้ไล่คนที่เยี่ยวยังไม่เสร็จออกไปเพราะกูจะทำความสะอาดห้องน้ำทิ้งขยะไปอัดกับรถแท็กซี่ถีบเด็กที่กวนตีนในร้านทางด้านนาดาวครับก็ได้ส่งข้อความมาบอกอาลาดีนนะครับว่าอาจจะมีทางเข้าอีกแบบอยู่นะพวกเขาก็เลยตัดสินใจครับไปขึ้นฮอท่องเที่ยวเพื่อหาเส้นทางวางแผนแต่ยังไม่ทันได้วางแผนก็โดนจับซะก่อนครับพอทั้งสองทำตัวเหมือนเป็นผู้ก่อการร้ายโซอี้เนี่ยต้องมาประกันตัวให้เบอร์เกอร์ออกไปนะครับแถมด่าตำรวจไปชุดใหญ่อาราดีนเนี่ยพอเห็นแบบนั้นก็ปลื้มครับผมข่าวของอาลาดีนและนาดาวเนี่ยออกโทรทัศน์ครับลุงของอาลาดีนพอเห็นข่าวก็รู้ครับว่าอาลาดีนยังไม่ตายเลยเพิ่มคนครับรักษาความปลอดภัยขึ้นไปอีกหลังจากที่เบอร์เกอร์ถูกประกันตัวออกมาจากคุกใช่ไหมเขาก็รู้สึกซาบซึ้งในตัวโซอี้ครับเลยอยากจะให้ของขวัญกับโซอี้ครับด้วยการให้เธอเนี่ยดูดกระจูดให้เขาครับผมโซอี้ก็ปฏิเสธครับบ้านพ่อมึงเหรอให้ของขวัญแบบนี้ลำบากเธออีกครับที่ต้องมาสอนมันสาวว่าวนะครับผมคืออาลาดีนเนี่ยมันไม่เคยสาวว่าวเลยนะครับพอมันได้สาวว่าวครั้งแรกเนี่ยก็กลายเป็นว่าบรรลุครับผมพอทำเสร็จแม่งก็เอามาโม้ทั่วร้านเลยครับว่าเฮ้ยกูชักว่าวไปแล้วเว้ยแต่โซอี้เนี่ยไม่ได้ดีใจด้วยนะครับกับการสาวว่าวครั้งแรกของเขานะฮะเพราะเธอเพิ่งวางสายจากโรงแรมที่จะจ้างให้ไปจัดงานเนี่ยว่าขอยกเลิกสัญญาเพราะมีพนักงานคนหนึ่งในร้านเธอไปถีบลูกชายเขามึงเลยไอสัตว์อาราดีนเบอร์เกอร์ก็เลยตัดสินใจที่จะช่วยโซอี้ครับแต่ต้องเป็นในฉบับของเขาเขาได้ทำการจัดตำแหน่งพนักงานใหม่เพิ่มกฎลงโทษเข้าไปในร้านต่อจากนี้ไปใครที่ขโมยของในร้านนะครับต้องโดนจับช็อตไข่บังคับให้จัดเกรดร้านดีๆแลกกับการปล่อยตัวลูกเมียให้เป็นอิสระแผนของเอลิสันเบอร์เกอร์เนี่ยมัน work ครับเล่นเอาโซอี้ประทับใจในตัวเบอร์เกอร์เลยทางด้านนาดาวเนี่ยก็ได้โทรมาหาอาราดีนครับและบอกว่าตอนนี้เขาหาร้านทำเขาปลอมได้แล้วนะแต่อาราดีนเนี่ยก็บอกครับว่าไม่ได้มันจะต้องเป็นเขาจริงๆแม่งเรื่องมากอีกอยากจะได้อะจัดให้เลยลงเอยต้องไปขโมยเขาจากศพเจ้าพ่อขายยาครับแต่แผนก็ไปได้ไม่ดีเท่าไหร่แอบเข้าไปในงานเพื่อตัดเขาครับยังตัดไม่ทันเสร็จคนจะเข้ามาดูศพตัดเขาไม่ทันเลยตัดหัวแม่งเลยครับวันต่อมาครับโซอี้วิ่งมาพร้อมกับข่าวดีเธอบอกว่าได้สัญญาจัดงานเลี้ยงคืนมาแล้วแต่ก็มีเรื่องเกิดขึ้นในร้านอีกแล้วครับเพราะมีคนกำลังใกล้คลอดเบอร์เกอร์ก็เลยอาสาทำคลอดให้ครับผมพอจับขาอ้าได้ปั๊บแม่งจะเสียบเลยเขาให้เอาออกมาไม่ใช่ให้มึงดันกลับเข้าไปจะเอามือล้วงเข้าไปก็ล้วงผิดรูต้องล้วงใหม่อีกรอบและจังหวะแม่งโคตรซิทคอมครับผมนาดาวโทรเข้ามาเว้ยวุ่นวายครับไปไปมามากลายเป็นว่าโทรศัพท์อยู่ในช่องคลอดเฮ้ยนาดาวกูยังไม่ว่างตอนนี้อยู่ในอุโมงค์เบอร์เกอร์ขอให้โซอี้ครับมาช่วยดึงเด็กออกมาพอเธอเอามือสอดเข้าไปครับก็กลายเป็นว่ามือของเบอร์เกอร์กับโซอี้เนี่ยมาจับกันพอดีครับแม่งปิ๊งกันตอนกำลังจับมืออยู่ในช่องคลอดคนอื่นจนในที่สุดก็ทำคลอดสำเร็จครับ และในคืนนั้นเบอร์เกอร์กับโซอี้ก็ไปฉลองกันบนดาดฟ้าครับ ตอนนี้ทั้งสองคนเริ่มตกหลุมรักกันแล้วครับ เบอร์เกอร์มันก็เลยไม่อยากปกปิดตัวเองอีกแล้วอะมันก็บอกโซอี้ไปเลยว่าจริง ๆ แล้วเนี่ยมันคืออาราดีน แถมใส่เขาให้ดูด้วยครับ ดูมุมไหนก็อาราดีนชัดๆ โซอี้พอเห็นก็อ้อยตาย
ข้อยรับบ่ได้
เพราะคิดว่าทุกอย่างที่อาราดีนทำไปเนี่ยก็คือการหลอกใช้โซอี้ก็เลยไล่อาราดีนออกไปฮะ ตอนนี้อาราดีนไม่เหลืออะไรแล้วครับ ไม่มีประเทศเผด็จการของเขา ไม่มีบ้าน ไม่มีเงิน ไม่มีคนรัก จนเขาคิดจะกระโดดน้ำตายครับ แต่นาดาวเนี่ยก็มาห้ามได้ทันครับ นาดาวพยายามปลอบใจครับ ท่านน่ะไม่เหมาะที่จะเกิดมาเป็นคนดีหรอก ไม่มีเผด็จการคนไหนอีกแล้ว เหลือแค่ท่านคนเดียว จงกลับไปยึดประเทศ และทำให้ทุกคนได้ตาสว่าง อาราดีนพอได้ยินนาดาวพูดแบบนั้นก็รู้สึกฮึกเหิมครับ จะกอบกู้เผด็จการคืนมาให้ได้ ไอ้พวกสลิ่มเอ้ย ในเช้าวันต่อมาครับ แน่นอนว่าวันนี้เป็นวันที่จะมีการร่วมร่างรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ของวาเดียครับ ผู้นำในแต่ละประเทศเนี่ยมากันทุกคนครับ เพราะมันเป็นเหตุการณ์สำคัญ อาราดีนตัวจริงครับ ต้องเข้าไปในห้องไอ้ตัวปลอมให้ได้ โดยการโหนสลิง แต่น้ำหนักเนี่ยแม่งหนักเกินไปครับ แถมแพะที่ไอ้ตัวปลอมเลี้ยงไว้แม่งก็มาแทะสลิงอีก อาราดีนเลยต้องถ่ายเทน้ำหนักด้วยการขี้ครับผม ก่อนจะรอดเข้ามาในห้องได้สำเร็จ เมื่อเขาเจอตัวปลอมครับ สิ่งที่เขาต้องทำก็คือยิงไอ้ตัวปลอมทิ้ง แต่จิตใจของอาราดีนตอนนี้เนี่ยมันมีความเป็นคนดีไปซะแล้ว เขาก็เลยปล่อยมันไปครับ แล้วก็ปลอมตัวเป็นไอตัวปลอมที่ปลอมตัวเป็นอาราดีนแทน ถ้างงพอดกลับไปฟังใหม่อีกรอบครับ ท่านผู้นำอาราดีนกำลังจะลงนามในรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ แต่เขาก็เลือกที่จะไม่เซ็นครับ พร้อมกับเปิดโปงแผนของลุง ไอ้ลุงเชี่ยเนี่ยมันพยายามฆ่าผม นี่ไม่ใช่รัฐธรรมนูญ แต่เป็นสัญญาซื้อขายน้ำมันในวาเดียกับบริษัทแห่งหนึ่ง ก่อนที่ลุงจะถูกคุมตัวออกไปครับ ตอนนี้อาราดีนมีอำนาจที่จะตัดสินแล้วครับว่าจะเป็นระบบเผด็จการแบบเดิม หรือเปลี่ยนเป็นระบบประชาธิปไตย ถ้ามีประชาธิปไตยจอมปลอมเนี่ยจะมีไปทำไม นี่คือคำพูดของอาราดีนนะครับ ก่อนที่เขาจะได้เห็นโซอี้ทำให้เขาเข้าใจครับว่าสิ่งที่เขาทำอยู่เนี่ยมันไม่ถูกต้อง เขาเลยตัดสินใจให้สิทธิ์กับประชาชนครับ เปลี่ยนระบบเผด็จการของประเทศวาเดียให้กลายเป็นประชาธิปไตยอย่างถูกต้องตบมือครับ โอ้โห นี่แหละครับคนจริงที่โลกต้องการหนึ่งปีผ่านไปครับ มีการเลือกตั้งเกิดขึ้น และผลคะแนนคืออาราดีนเนี่ยชนะคะแนนเสียงไปถึง เก้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ เลยครับ ไม่ใช่ว่าบริหารประเทศเก่งนะครับ เอารถถังไปขู่ถึงที่ครับผม ถ้าไม่เลือกกูมึงตาย โซอี้กับอาราดีนตัดสินใจครับที่จะแต่งงานกันทุกอย่าง happy ending ครับโซอี้เนี่ยบอกกับอาราดีนอย่างหนึ่งครับว่าจริงๆแล้วเธอน่ะเป็นชาวยิว พวกที่อาราดีนไม่ชอบครับ แต่อาราดีนก็ยอมรับได้ครับ ตอนนี้ใจเขาเปิดกว้างเต็มที่ ก่อนจะหันไปหาบล็อกเคอรี่และบอกว่าตัดหัวเธอซะ และนี่ก็คือมหากาพย์ The Dictator เผด็จการอาลาดีน โอ้โห เป็นหนังที่หลังจากที่ผมทำมหากาพย์เสร็จนะผมค่อนข้างปวดหัวมาก ผมรู้สึกว่าหนังเรื่องนี้มันฮาก็จริงแต่มันแอบสอนอะไรหลาย ๆ อย่าง การจะเป็นผู้นำใครสักคนน่ะมันเป็นได้ครับ แต่ว่าการที่จะทำให้คนที่ตามคุณเนี่ยรู้สึกรักหรือเกลียดคุณนะครับ มันอยู่ที่การกระทำของคุณล้วนๆครับ ถ้าคุณทำตัวดี เป็นหัวหน้าที่ดีนะครับ ยังไงคนที่ตามคุณเนี่ยเขาก็รักคุณครับ ถ้าคุณทำตัวแย่ มันจะไปมีใครรักใช่ไหมครับ อย่างอาลาดีน โอเคครับ เดี๋ยวเราเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับ ถ้าคุณชอบคลิปนี้ อย่าลืมช่วยกันกดไลค์กดแชร์ รวมไปถึงกด subscribe ช่อง เจ ซี บี และกดกระดิ่งเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆ
On track, now we gon' way up. W's as easy as a layup. Working late, stay up.